ไม่สอนไอ้เฮียมิกเนี่ยเย็ดแม่ให้มันหยุดพูดดีเหอะ
อะไรอีกอะ
ไอ้บอย
ชี้เป้าไงชี้เป้าเฮ้ยจะ
เงียบดิเงียบดิขอเปิดเลยเงียบเงียบดิไข่วะนะ
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เคลียร์
แกมบายอยู่นะบอยถ้าบอยยิงไปให้บายแล้วบอกบอย
โอเค
ตายไปดิ
ตายบายบาย
โอ้ยอยากยิงโว้ย
สองตัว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 
อ้าวหัวแตกไม่ตาย
โอ้ยจะได้ยิงวะเนี่ย
อะไรวะ
One enemy remaining.
เออโชคดีเพื่อนเพื่อน
ตัวหนึ่งต่อยไปละซาก
สองตัวสองมีซ้ายซ้ายใกล้ซ้ายใกล้
จะเอาปะเนี่ยถ้าจะเอาจะกระโดด
เอาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวพุ่งไปให้
มาเด็มาเด็
Blocking sight. One enemy remaining.
ไอ้บอม
อุ้ยลูกซอง
30 seconds left.
ปาดตายยังอ่ะพี่อาร์ต
ตายแล้วตายแล้วพี่ยิง
One enemy remaining.
I got the spike. Your duty is not over. For you.
One enemy remaining.
รักเลยเฮ้ยเฮ้ย
Sucked.
โอ้ซากเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ร้อนกัดศพเลยอะ
มึงเหี้ยนะเอาเดี๋ยวเขาไปโพสต์พันทิปนะไอ้เหี้ยโพสต์
นักพากย์ผู้นักพากย์
อันนี้ผมบอกตรงนี้เลยนะผมไม่เกี่ยวนะฮะผมบอก
ต้องมาเก็บลูกอ่ะไม่เก็บมันเมียนติ
Our spike carrier is killed.
ต้องจบต้องจบ B ต้องจบ B
I got the spike.
โอ้โห
ร่วงมา
เออ
โอ้ใช้มือตบ
เอาว่าบี
Fire in the hole!
30 seconds left.
You will not kill my ally.
เกือบได้สอง
Last player standing.
หลอม
โอ้แม่นมากครับ
You outrun me?
อยู่ได้ปะ
ตายใกล้ตาย
อยู่ได้
สายบนสายบนสายบน
โอ้โห
สายบนซากโอเมนลบ124
DT ออฟไว้หน่อยไว้
โอ้สะบัดไม่ถึงพี่เลย
โอ้โห
สโมกตรงนี้มันทำให้สไลด์เล่นยากมากเลย
จริงจริง
ได้ตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ได้เลยซื้อเฟนซี่มาแม็กลูกกระสุนน้อย
มันคุมซ้ายใกล้เฮ้ยเลส
ตายดิ
อยู่ตรงไอ้เนี่ยอยู่ตรงไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเฮียแล้ววะ บนแท่นน่ะบนแท่นน่ะเชือกพี่อาร์เข้าเชือกเลยเดี๋ยวผมบายให้เดี๋ยวผมบายเอ้าเฮียกูไม่ได้เล่นโอเมน <laughs> เออลุยเลยลุยเลยสองคนละลุยเลย
อยู่ซ้ายไปขวา
Stand down. For you.
ลงไปวาง หาไซเฟอร์ไม่เจอ
ตอนนั้น
10 seconds left.
ในบอมปะไม่มี
โอ้ใน bomb ใน bomb
Last player standing.
โอ้
พี่โคสู้นะพี่
เออสู้
เอตัว
เอาปะ
เดี๋ยวผมหาให้พี่โคเดี๋ยวผมหาให้ผมพุ่งกลับได้พี่
โอเค
เคลียร์พี่
ไปแล้ว
ไปแล้ววะ
พี่อาร์ตระวังพี่
ไป
บอยเฮียแล้ว
bomb drop bomb drop bomb drop bomb drop
ไอ้ bomb drop bomb drop
หน้า B หน้า B ตัวหนึ่งหน้า B ตัวหนึ่งโอเมน
พี่อาร์ตหันมาฮิวหน่อยพี่
โอเมนอยู่ market เอ้ยโอเมนอยู่ market เอ้ย
เมื่อกี้มันบายนะ
ดูผลงานตัวเองหน่อยไป ตดลง
อีกตัวอยู่ heaven อีกตัวอยู่ heaven มันวางเปิด
พี่อาร์ตลุกโอ้โหเหี้ย
One enemy remaining.
Heaven heaven ซ้าย heaven
ไม่ได้ วินน่าจะซื้อออฟเตมิดา
ออฟซิวิดา
โอเค
ใจเย็นคิดอยู่คิดอยู่
แม่กูเห็นคลาสสิกกูใจไม่ค่อยดี
Blocking sight.
ระวังกลาง พี่ผมปล่อยเชือกนะผมปล่อยเชือกนะ
โอเคโอเค
พี่โคอย่าแหลมพี่ผมเล่นลึก
หน้า B มีตัว
มันกล้องเอ
อันนั้นบอลเล่นนั่นนะ
มันมีโอเมนนะพี่เอ๋ย
กูเล่นนี่บอยคอร์ส
ฟังเสียง
คือถ้ามันเข้าผมยิงชุดเดียวแล้วถอยเลยนะพี่
โอเค
สโมก
Blocking sight.
ไม่เห็นแล้วใช่ไหมข้ามไม่ข้ามอ่ะ
มาดูแล้วแต่
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เรสตัวนึง
แปดกลางเดินตัวหนึ่งฟินิก จะเข้าลบ
เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
โอ้โหเจ็บหนัก70 heaven มี2ตัว
เฮ้ยหน้า B เจ็บมากลบ130
สวยบอย bomb drop ฟินิกเรามาไปบ้านเรา เดินออก B มาตัวหนึ่ง heaven
ลงตัว
ทาวเวอร์หนึ่งทาวเวอร์หนึ่ง
ไม่มีของเคลียร์เยอะนะ
มันจะมาเอากู
30 seconds left.
สองตัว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 เฮ้ยไม่น่าห้าวเลย
ปล่อยไปก่อนลูกแรก
ถ้าผมยืนมุมนี้เลยอะพี่
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ยไม่โดน
สวย เหมือนจนนะ
เฉยเลยวะ
จน3,000
ตัวผมเอานะพี่
เออ
มันเหมือนจะแลบแลบ
ครึ่งหน้าด้านซ้าย
บอยซ้ายตัวหนึ่งซ้าย
ราเมงเยอะหน้าซีเยอะหน้าซีเยอะ
มันมีแค่ B ว่ะ
บีแค่ตัวเดียว
เออหน้าบีเยอะมีอีกพี่เมื่อกี้มันเดินมาอีก
ดีกว่าบอยแล้วเน้นหัวโค้งเน้นหัวโค้ง
ผมลูกซองไงพี่
เหมือนกันเลยกูเน้นหัวโค้งเนี่ยไอ้สัสปล่อยลึกละ ระวังสลิงนะเอ้ยเดี๋ยวกู smoke ให้ลุง
อ่ะผมเพิ่ง smoke
เฮ้ยโดน
You will not kill my ally.
My goodness.
เจ็บคอเลยพี่เอ้ยในเกม
Stay down.
มีอีกนะพี่
กลางตัวนึง
มาเอ
เอ
มาเอเยอะ
ปักตัวตรงกลางตัว
อ้าวลงหลังยิงฟรี
save เลยพี่ผมได้ปืนนะ
30 seconds left.
save นะพี่
โอเค
อาร์ตอยู่อย่างเงี้ยอาร์ตครึ่งหน้าครึ่งหน้าอยู่อย่างงี้ครึ่งหน้า
See ya.
มีตัวหนึ่ง
เห็นใช่ปะ
มีตรง A ตัวหนึ่งอะย้ำ smoke เรื่อยๆนะ
แปด smoke สลิงหน้า market มี
เจ็บโอ้โหไม่เจ็บด้วย38แม่งจะเล่น one way
ท่อตัวท้ายครับ
ท่อ
ชุบ save ปืนมามิก
ก็ดีก็ดีแต่จะชุบกูดีกว่าเพราะกู Phantom มิกมันลูกซอง
10 seconds left.
ชุบใครก็เหมือนกันอะ
ผมยิงถูกจุดป่ะพี่โค
เออมาเอาโจ๊กโซคูไปดูไหนวะไปลองเข้าสลิง
อ๋อเอาโจ๊กสคูมา A ครับทะลุควัน
ลองเข้าสลิงตัว
ย้อนเอย้อนเอ
ยอดไปเลย
เลสอยู่กลางปะ
โอ้โห
เลสอยู่เป็น A แล้ว
ข้างบนแล้วก็ A แล้ว A แล้ว confirm แล้ว
โดนโจ๊กโซคู
ต้อง save ป่ะพี่
อืม
30 seconds left.
ไปดูแลตัวเองไป B เลย heaven B มี
โอ้หน้าคลิกขวายัดแม่ คือมัน prefire มาเลยใช่ปะ
เมื่อกี้นะลองดู
เฮ้ยกูซื้อให้มึงไม่ได้อ่ะมิก
ซื้อแล้วมีคนซื้อแล้ว
อ้าว
กล้อง
ตรงนั้นแหละมุมนั้นเลย
เดี๋ยวยิงกล้องให้
มันจะ prefire ทันกูเหรอวะเฮ้ยกระโดดหลบกูว่ะมิก smoke แล้วกระโดดหลบว่ะใช่เหรอ
ไม่รู้ก็ลองดูดิ
ไปที่หนึ่งไปแล้ว
พี่เอดู heaven หน่อยพี่
เฮ้ย smoke break ไป smoke break ไปไอ้แฟดเบรกไปสี่ตัว
กล้องเรากล้องยิงผมพี่
Enemy kill.
กล้องยิง
bomb drop bomb drop bomb drop
Opponent killed.
เฮ้ยสองตัวสองตัว
อ่ะครบแล้ว
One enemy remaining.
อันนี้ทนายนี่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 ทนาย
เฮ้ยเก็บอะไรหน่อย
เก็บทนายหน่อยเก็บทนายไม่ก่อน
You're terrible.
ตัวสโมกไป
ยังไม่โผล่พี่ ข้ามไปตัวหนึ่งพี่ข้ามไปตัวหนึ่ง
ตัวนึงตัวนึง ขึ้นแล้วไซเฟอร์ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วไปตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
กลับลงไปกลับลงไปกลับลงไป
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
I know exactly where you are.
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละตัวเดียว
ไปนะ
อุ้ยเจ็บ
ที่หมอลีนี่
ลงน้ำท่อน้ำท่อน้ำไปกลางท่อน้ำไปกลางท่อน้ำไปกลาง
ตัวเดียวตัวเดียวใจเย็นโนประมาทโนประมาทจบเกมจบเกมขอร้องไหว้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ถือปืนพี่อาร์ตเจอ
ลิงมานิ่งไว้
คือจบแล้ว
เอ้ยพี่อาร์ตบอก
Defenders win.
ไม่แล้วพูดเดี๋ยวพี่อาร์ตเฮ้ยพี่จีใส่คนในทีมก่อนด้วย
เพราะฉะนั้นถึงจะพิมพ์ไหมแพ้ไม่พิมพ์หรอก
เฮ้ย เขาไอ้นี่ใส่เราอะเขาจีตัวเล็กจีตัวใหญ่ใส่เรา
เออมีความหมายความว่าไงวะไอ้เหี้ย
แบทแมนเนอร์นะเออก
ากากาก
กากเกมกากเกม